ต่อกันที่เรื่องของยานยนต์แต่เป็นเรื่องดีๆนะคะคุณผู้ชม การไฟฟ้านครหลวงส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ติดตั้ง อี วี Home Charger กับ KEN by MEA ได้ที่บ้านเลยค่ะ
เอ็ม อี เอ หรือการไฟฟ้านครหลวง หน่วยงานที่สนับสนุนการใช้พลังงานสะอาด การส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามาอย่างต่อเนื่อง จัดโปรแรงรับกระแสมอเตอร์โชว์สำหรับผู้รับบริการติดตั้ง อี วี Home Charger ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถึง สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จำนวน สี่สิบ รายแรก จะได้รับ Central Gift Card มูลค่า สองพัน บาท และที่สำคัญการติดตั้ง อี วี Home Charger จากการไฟฟ้านครหลวง ยังได้รับบริการโดยทีมช่างผู้ชำนาญ KEN by เอ็ม อี เอ ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบไฟฟ้าที่ทำงานอย่างมืออาชีพ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้ใช้งาน โดยจะมีด้วยกัน สอง แพ็กเกจที่รองรับเครื่องชาร์จขนาด เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ หนึ่ง เฟส และ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ สาม เฟส ตลอดจนการให้คำปรึกษา ไปจนถึงการรับแจ้งปัญหาขัดข้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจโปรโมชั่นพิเศษติดตั้ง อี วี Home Charger หรือติดต่อ KEN by เอ็ม อี เอ ผ่าน เอ็ม อี เอ Call Center หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง